พี่น้อง มื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟัง มีคนถามมา ไปลำช่วงว่าหั้นเนาะ เพิ่นก็ถามว่าหมอแคนสวนคือบ่ได้มา เฮ็ดจั่งใดคือบ่มาหมอแคนสวนนั่น ผู้ลางคนก็ว่า โทรมาว่าข้อยจ้างไว้แล้ว ลาวสิมาบ่ คันบ่ได้หมอแคนสวนมานั่นบ่ได้เด้อ หมู่ข้อยจ้าง ข้อยก็อยากได้หมอแคนสวน ก็เถียงกันไปกันมาเด้พี่น้อง ก็เลยสิเว้าให้เข้าใจเนาะ ว่าหมอแคนสวนนั่นน่ะ ข้อยก็เช็คงานไว้เบิดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ มื้อนั่นมื้อนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็เช็คกันไว้เบิดแล้ว ลาวก็รับปาก ก็รับรู้กันแล้วว่าเถาะ แต่ว่าบัดนี้ ฮอดมื้อมานั่น มื้อวันที่ 6 ว่าหั้นที่ไปลำสารคาม ยามมื้อเช้าประมาณ 3 โมงกว่าๆ 4 โมงนี่ล่ะ ก็โทรมาว่า เอื้อย มื้อแลง เอาหมอแคนดีมเป่าแทนผมแหน่เด้อ ผมมีธุระด่วนพะนะ เอ้า ธุระด่วนจั่งใด สวน ก็คือจั่งเว้ากันแล้ว ด่วนก็ด่วนคักแท้ ก็สิไปมื้อแลงนี่แหม ธุระอิหยัง คือบ่ลำให้มันแล้ว คือบ่รับผิดชอบงาน ข้อยว่าจั่งซี้ ก็เป็นอื้อๆ อะๆ มันมีงานด่วนแหม มันมีธุระด่วนสิไปแหม พะนะ เอาหมอแคนอันอื่นเป่าไว้ เป่าถ่าผมแหน่เด้อ ว่าจั่งซี้ เฮาก็เลยเว้าไปแล้ว ลาวก็บ่ปาก ลาวก็มีแต่อื้ออะอะ เป็นจั่งใดบุ ก็เลยว่า เอ้า มันซั่นก็บ่เป็นหยัง ข้อยก็สิหาหมอแคนอื่นมาแทนดอก ว่าซั่น บัดนี้ผู้ข้อยก็เลยโทรไปหาเมียลาว ว่าลาวไปไส ลาวเป็นจั่งใด ลาวไปอิหยัง ลาวจั่งว่ามีงานด่วน คือสิด่วนจั่งซั้น รับงานไว้มันเป็นจั่งใด เมียก็เลยว่า บ่ค่อยรู้เรื่องนำปานใดดอกลุง ลาวมีแต่ว่าหลวงพ่อโทรบอกให้ไป หลวงพ่ออยู่ลาว อยู่ภูเขาควายที่เพิ่นไปบวชนั่นล่ะ เพิ่นไปแล้วเทื่อนึงว่าหั้น ว่าข้อยไปญี่ปุ่นนั่นเพิ่นก็ไป เพิ่นก็กลับมาแล้ว บัดนี้ก็เลยว่าหลวงพ่อโทรเอิ้นอีกว่าจั่งซี้ ก็หมู่ข้อยก็เลยแล้วไป พอโดนเติบอีกก็เลยโทร เมียเลยโทรมาบอกว่า ลาวคือสิได้ไปโดนอยู่ดอกงวดนี้ว่าซั่น จักสิได้มายามใดว่าซั่น สิเป็นเดือนเป็นหยังจั่งใดบุ ว่าจั่งซี้ นั่นเด้ บัดผู้โตผู้หมอแคนน่ะ <laughs> ก็บ่เว้าเด้ว่าเจ้าของสิไปจั่งใดมาจั่งใด สิไปโดนหรือว่าบ่โดน หรือว่าจั่งใดซั่นเด้ อยากไปก็ไปจั่งซี้นะ อยาก อยากไปก็ไป บ่ได้บอกเฮา บ่ได้เว้าล่วงหน้า หรือว่าบ่ได้หยัง รับงานไว้ลาวก็ไปคือเก่า ก็คือแบบใดก็แบบนั้นคือเก่า แต่ตอนเซาเป่าให้กันช่วงก่อนนั่นก็คือกันนี่ล่ะ ถึงเวลาสิไปก็ปิดโทรศัพท์ หรือว่าโทรบ่รับประมาณนี้ล่ะ ก็มีธุระไป ไปจั่งซี้ จักว่าเป็นจั่งใดซั้นดอก ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังหั้นล่ะ บัดสิว่าจ้างไว้แล้ว บ่ได้หมอแคนสวนบ่ได้เด้อ จั่งซั้นจั่งซี้นั่นก็โทรมาเว้ากัน แล้วก็คันมักลาวอีหลีนั่นก็ให้โทรติดต่อไปหาลาวเลยเด้อ เพราะว่าข้อยก็เบิดปัญญาคือกันว่าเถาะ ข้อยจักสิว่าจั่งใด <laughs> หลายรอบแล้วล่ะ หลายรอบหลายต่าวแล้วที่เป็นแบบนี้ล่ะ ที่เป็นบ่รู้เรื่องรู้ราวนี่ล่ะ เป็นบ่รับผิดชอบว่าเถาะ เว้าง่ายๆ ก็คือบ่รับผิดชอบ รับปากเฮาแล้ว รับงานเฮาแล้ว ฮอดเวลาสิไปโน่นไปนี่ก็ไปเอาซื่อๆ นี่จั่งซี้ เพราะว่ากลับคืนไปอีกรอบนี้ เมียเพิ่นเลยถามว่า สิเอาลาวไปเป่าอีกติ บ่หลาบติ พะนะ <laughs> ก็สิชัดเจนอยู่ตั๊ว เมียก็เว้าหยังบ่ได้ ลาวก็เลยได้แต่ว่าถามเฮาว่าบ่หลาบติ หั้นเทื่อลาวเป็นอีก สิเป็นจั่งใด สิบ่หลาบติ ประมาณนี้นะ ก็เลยแม่นความลาวนั่นล่ะ ข้อยก็เลยบ่ได้เคียดให้ขมให้ลาวดอก เพราะว่าเป็นนำหมู่ข้อยล่ะที่กลับไปเอาลาวเอง ก็ฮู้จักว่าลาวเป็นแบบนี้อยู่ แต่ว่าอยากมาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังได้เข้าใจเด้อ ว่าที่จ้างลาวไว้ว่ารับปาก ที่หมอลำหอมจันทร์ก็รับปากว่าได้หมอแคนสวนนั่นน่ะ เป็นอันว่าโมฆะเด้อ เป็นอันว่าบ่ได้ เพราะว่าก็ไปจั่งซี้ล่ะ เฒ่าปานนี้ก็บ่ทันกลับคืนมาอยู่ งานก็เช็คกันไว้ ก็คือสิบ่ได้ไปดอก ก็สิได้หาผู้ใหม่ไปเด้อพี่น้อง